วันนี้นะครับผมก็จะมา สรุปการดูนกกรงหัวจุกตัวผู้ตัวเมียนะครับผมว่าวิธีการใดชัดเจนที่สุดนะครับผม ก็มาวิเคราะห์แต่ละประเด็นเลยนะครับผมที่เคยได้บอกไปนะครับผมว่ามีวิธีไหนบ้างดูตัวผู้ตัวเมียนะครับผมวันนี้ก็จะมาบอกนะว่าวิธีใดที่คือชัดเจนที่สุดนะครับผมสำหรับการดู เพศนกกรงหัวจุกตัวผู้ตัวเมียนะครับผม อันแรกเลยที่ผมเคยบอกไปนะครับผมตาโต จากการที่ดูตาโตนะครับผมก็จะสามารถสังเกตได้ประมาณ 70% นะครับผมว่านกกรงหัวจุกที่ตาโตจะเป็นตัวผู้ได้นะครับผมในอนาคต แต่มันก็มีหลักขัดแย้งนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันมีนกตัวเมียบางตัวที่ตาโตเหมือนกันนะทำให้วิธีนี้มันก็ได้ผลแค่ 70-70% นะครับผมในการดูเพศนกกรงหัวจุกตัวผู้ตัวเมีย โดยหลักการก็บอกว่าตัวผู้ตาโตใช่ไหมตัวเมียจะตาเล็กๆนะครับผม วิธีนี้ผมสรุปประเด็นให้นะครับผมให้แค่ 70% นะครับผม และวิธีต่อมานะครับผม วิธีนับหางนกกรงหัวจุกนะครับผมเขาบอกว่าถ้ามี9เส้นลงมานะนับขนหางนกกรงหัวจุก9เส้นลงมาเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับผมแล้วก็10ขึ้นไปนะครับผมจะเป็นตัวผู้นะครับผมจากกรณีนี้นะครับผมให้แค่ 60% นะครับผม ทำไมผมจึงให้วิธีนับหาง แยกนกกรงหัวจุกตัวผู้ตัวเมียนะครับผม แค่ 60% เพราะผมพบว่านะครับผมนกกรงหัวจุกบางตัวมี11 12นะครับผม ที่คนแก่คนเฒ่าเขาสอนมานับหางนกกรงหัวจุกนะ ผมก็ได้ให้แค่ 60% นะครับผมวิธีนี้ และเดี๋ยวบอกวิธีที่ชัวร์ที่สุดนะครับผม เราก็มาไล่กันไปทีละขั้นตอนนะขั้นตอนแรกก็บอกไปแล้วนะครับผมการดูตา อันที่สองนะครับผม นับขนหางใช่ไหม สามมีคนก็ดูแบบนี้เยอะนะครับผมก็คือดูปากใหญ่ อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับผมให้แค่ 70% เหมือนกันนะถ้าตัวผู้จริงใหญ่จริงมันก็มีนะครับผมแต่ตัวเมียใหญ่ก็หลังๆผมเจอเยอะนะครับผมเลยให้วิธีนี้แค่ 60% นะครับผม ปากนะตอนนี้เราดูตาดูปากแล้วนะครับผมนับขนหางแล้วนะครับผม แล้วมาวิธีต่อไปนะครับผมเป่าขนท้องนะเป็นวิธีที่เซียนหลายๆคนนะครับผม ใช้ดูเพศนกกรงหัวจุกตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียวิธีนี้เซียนก็ดูเยอะที่สุดนะครับผมคือวิธีไหน ทายถูกไหม นั่นก็คือวิธีที่เป่าท้องนั่นเองนะครับผม ถ้าเป่าแล้วโล้นเป็นตัวเมียถ้าเป่าแล้วมีขนจุกจุกจุกเป็นตัวผู้ วิธีนี้ได้ผลที่สุดนะครับผมมีถึง 90% นะครับผมที่ผมพบว่าโอกาสถูกต้องนะ 90% แต่มันจะมี 10% นะที่ไม่ถูกต้องนะครับผมถ้านกกรงหัวจุกตัวผู้ผัดขนหมดนะครับผม มันท้องมันก็จะเววเหมือนตัวเมียนะครับผมอันนี้คือข้อเสียนะครับผม ที่ผมมาสรุปให้ฟังนะครับผมประเด็นนี้คือ เซียนใช้เยอะ เขาบอกว่าแทบจะชัวร์ที่สุดนะครับผมคือการเป่าหน้าท้องนกนะ อันนี้เพื่อนๆก็ไปลองสังเกตกันดูแต่ว่าถ้านกกรงหัวจุกผัดขนมันก็จะไม่มีเลยมันเป็นข้อเสียในจุดนี้นะครับผมที่จะสามารถ ไม่ดูได้นะมันก็อยู่ใน 10% นั้นที่บอกไปนะครับผม วันนี้ดูตาแล้วดูปากแล้วนะครับผม นับขนหางแล้วนะ แล้วต่อมาก็เป่าหน้าท้องแล้วนะครับผมก็บอกไปหมดแล้วนะสรุป เปอร์เซ็นต์ให้แล้ว ต่อมานะครับผมวิธีนี้ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับผม วิธีแยกนกกรงหัวจุกตัวผู้ตัวเมียใช่ไหม วิธีถัดมานะครับผมคือนกกรงหัวจุกตัวเมียจะไม่นั่งสำนวนนะครับผม สำนวนถ้าตัวผู้จะนั่งสำนวนสำนวนแบบไหนนะครับผมสำนวนก็คือความการแต่งโลนะครับผมแต่งขนตามตัวแต่งทำที่จุกจิกจุกจิกตัวเมียเขาบอกว่าจะไม่แต่งนะครับผม จะไม่แต่งตัวนะตัวเมียก็แค่ลูด ถ้ามีมะเร็งก็ลูดไปมาไปมานะแต่จะไม่นั่งแล้วก็แต่งตัวเหมือนตัวผู้ทำโลนะครับผมจะไม่มีอาการนี้นะครับผมเอา จุดนี้มาฝากวิธีนี้ก็คือเขาบอกว่า ได้ผลเยอะอยู่นะแต่ว่านกจะต้อง ยังไงอะ อายุได้ด้วยนะครับผมพออายุได้มันจะต้องแต่งหล่อเพื่อล่อเพศตรงข้ามถูกไหม เลยเอามาฝากนะครับผมวิธีนี้ก็ประมาณ 8-90% เหมือนกันนะครับผมมันก็มีโอกาสพลาดนะครับผม เดี๋ยวมีวิธีดูผู้เมียแบบ 100% นะครับผมแต่ว่า จะออกไปบอก ท้ายคลิปนะครับผม การดูผู้เมียนี่มีหลายอย่างคลิปนี้ผมรวมไม่หมดนะครับผมพร้อมวิเคราะห์เจาะเกราะนับเปอร์เซ็นต์ให้นะครับผม และต่อมานะเขาบอกว่าวิธีนี้ถึง 90% เหมือนกันนะครับผม ถ้าเป็นนกกรงหัวจุกตัวผู้นะครับผมก็จะรำ นกกรงหัวจุกตัวผู้นะครับผมจะรำหัวต่ำ คือเวลารำยิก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 หัวจะต่ำนะครับผมแต่ถ้าเป็นนกกรงหัวจุกตัวเมียรำแล้วหัวจะอยู่สูงนะครับผมสูงถึงกลางนะครับผมนั่นก็เป็นที่มาของการดูนกกรงหัวจุกตัวผู้ตัวเมียนะครับผม ก่อนอื่นก็บอกเลยนะการดูผู้เมียนี่มีหลายตำรานะครับผมโดยเฉพาะ คนเฒ่าคนแก่คนที่เขาเลี้ยงมานานเลยนะครับผมเขาก็จะมีทริคของเขาแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะครับผม นกกรงหัวจุกที่ว่านะครับผมก็ผมเห็นปราบเซียนกันมาเยอะแล้วนะครับผมเมียเมียเป็นผู้ผู้ผู้เป็นเมียนะครับผม ไม่มีตำราไหนแน่นอนและแน่ชัดนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมมีของ 100% นะในการดูนกกรงหัวจุกตัวผู้ตัวเมียนะเป็นทีเด็ดนะครับผมฝากเอาไปให้เพื่อนๆแล้วก็เก็บให้ดีนะครับผมเด็ดและก็ลับมากลับสุดยอดนะครับผม และใครมีวิธีดูผู้เมีย แบบดีๆก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมว่าพี่ผมมีแบบนี้แบบนี้นะครับผม นกกรงหัวจุกดูผู้เมียยากมากนะครับผมเพราะว่า มันจะมีนกกรงหัวจุกทรงกระเทยนะครับผมทรงกระเทยมันจะมาหลอกว่าเป็นผู้นะแต่มันเป็นตัวเมียแต่มันนั่งเหมือนตัวผู้นะ ผมก็เคยมีเหมือนกันนะเขาบอกว่าเป็นนกอุทัยนะครับผมนกอุทัยธานีนะครับผมจะเป็นนกที่ว่ารูปทรงเหมือนตัวผู้นั่งรอเลยนะครับผม แต่ว่าเขาบอกเขาเป็นตัวเมียนะครับผม ที่เป็นที่มาของคำที่บอกว่า ชงกระเทยนกอุทัยตัวใหญ่นะครับผมอันนี้ก็เอามาฝากให้ได้มีความรู้กันนะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะที่ผมมาเปิดเผยการดู นกกรงหัวจุกผู้เมียแบบ 100% 100% แน่นอนนะครับผม วิธีนี้คือส่งตรวจนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม 100% แน่นอนนะครับผมส่งตรวจนั่นเอง ใครที่มีข้อมูลดูนกตัวผู้ตัวเมียก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้นะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้านล่างด้วยนะ สวัสดีครับ